สวัสดีค่ะพบกับมานาครั้งในช่อง Mind m a d s ยาสำหรับความคิดในช่วงที่ผ่านมาก็มีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะสองสองท่านนะถามมานาด้วยคําถามเดียวกันนะคะว่ามานาทํำยังไงถึงได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะมานาก็เลยคิดว่ามาแชร์เรื่องนี้กับคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยดีวยกว่านะคะ mm hmm. เผื่อว่าใครจะสนใจนะคะเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาเริ่มตรงที่ว่ามานาตอนนั้นอยู่ ปาตรีปีที่4เพิ่งขึ้นปีที่4เรแล้วมีความต้องการนะที่จะไปเรียนต่อโทรต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษก็เลยเป็นสิ่งที่สําคัญนะคะสำหรับมานาันตอนนั้นถ้าไม่ผ่านภาษาอังกฤษเนี่ยคือมันจะต้องใช้สอบนะสอบ i อเอลนะคะตอนนั้นที่ต้องใช้ถ้าสอบไม่ผ่านก็คือไม่สามารถที่จะไปสมัครเรียน,ยนที่มาที่ต่างประเทศได้นั่นเองนะคะก็เลยทําให้มานาันเนี่ยใช้เวลา1ปีเต็มนะคะในช่วงนั้นเนี่ยในการที่จะฝึกภาษาอังกฤษค่ะเพื่อให้สอบภาษาอังกฤษผ่านนั่นเองนะคะ แล้ว IELTS เนี่ยเขาระบ,บุว่าจะต้องสอบให้ผ่าน4ีทักษะก็คือฟังพูดอ่านเขียนเรามาเริ่มกันที่ทักษะฟังนะคะว่ามานาฝึกยังไงนะมานาเช่าหนังตอนนั้นสมัยนั้นนี่โอ้กี่ปี15ปี10ประมาณนั้นอนะสิกว่าปีที่แล้วไม่มี Netflix นะคะไม่มีแบบว่าสตรีมหนังดูออนไลน์นี้ไม่ใช่นะ คือจะจะจะ,จะเช่าหนังจะดูหนังเนี่ยต้องเช่าแบบว่าแผ่นซีดีแผ่นดีวีดีประมาณนั้นนะคะมานานเนี่ยหมดค่าเช่าหนังเยอะมากต่อเดือนนะเพราะว่าบังคับตัวเองดูวัดหนังวันละหนึ่งเรื่องแล้วก็ดูหลายๆแนวเพราะว่าเวลาที่เขา มีมีบทสนทนาในเรื่องที่ในสถานการณ์ที่ต่างกันเนี่ยมาทําให้มานรู้ภาษาอังกฤษเยอะขึ้นนะรู้ถึงศัพท์เยอะขึ้นรู้ถึงวิธีการพูดในแต่ละสถานการณ์เยอะขึ้นรวมถึงรู้หลายๆสำเนียงด้วยนะอย่างเช่นสำเนียงคนผิวสีเนี่ยเขาก็จะมีทั้งสำเนียงของเขามีทั้งคําศัพท์ของเขาเองใช่ไหมคะวิธีการพูดกันจารอย่างเงี้ยซึ่งไม่เหมือนกับคนผิวขาวนะเป็นต้นนะก็ใช้เวลาดูหนังวันละหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเวาลาหนึ่งปีดูจนแบบ จนมีช่วงที่คิดว่าที่จะจ่ายค่าเช่าหนังไม่ไหวนะขนาดนั้นเลยนะประโยคแรกที่มานาฟังออกในหนังนะที่จําได้แม่นเลยนะคะเขาบอกว่าเป็นผู้ชายนะเขาบอกว่า I've got to go มานาตอนแรกก็ฟังไม่รู้เรื่องคือด,ดูมาหลายทีมากหมายถึงว่าดูหลายเรื่องทุกวันทุกวันไม่เข้าใจแต่ก็ฝืนดูไปเรื่อยๆจนมีวันนั้นน่ะผู้ชายคนนั้นพูดว่า I've got to go มานาเข้าใจ อ๋อเขาต้องไปแล้วนั่นเองอ๋อพูดอย่าง I have got to go อ๋อเข้าใจล้เนี่ยคือถ้าฟังบ่อยๆอ,อ่ะมันจะถึงจุดที่มันฟังออกเองนะคะทีนี้มาทักษะต่อไปพูดนะตอนนั้นมานะ่ะอยู่ที่มหาวิทยาลัยใช่ไหมคะที่ไทยก็มีอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษเป็นฝรั่งนะเป็นคนอเมริกันมานะ่ก็ บอกให้เขาเข้าใจว่าเนี่ยมานายอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศแล้วอยากจะจ้างเขาเป็นกรณีพิเศษนอกนอกห้องเรียนนะให้พูดคุยกับมานาเป็นเวลา2ชั่วโมงต่ออาทิตย์แล้วก็พูดถึงเรื่องอะไรก็ได้ค่ะอย่างเช่นมานาไปอ่านหนังสือเตรียมสอบ i อเอลใช่ไหมแล้วไปเจอตรงนั้นตรงนี้ที่ไม่เข้าใจก็มาถามเขาหรือว่ามีแผนว่าเสาร์ที่นี้จะไปดูหนังจะไปชอปปิง้งจะไปห้างจะไปกินข้าวกับใครอะไรก็คือเล่าแบบจิป,ปาถาจะพูดอะไรก็พูดนะหรือว่าถามเรื่องลึกๆอย่างเช่น วัฒนธรรมที่อเมริกาเป็นยังไงเทียบกับวัฒนธรรมไทยในความคิดเห็นของเขาเนี่ยเขามองว่าต่างหรือเหมือนกันตรงไหนเขาชอบอะไรของไทยอะไรอย่างนี้นะคือคุยแบบว่าจะคุยอะไรก็คุยอะ่ะซึ่งตรงนี้พูดเลยว่าช่วยมากเพราะว่าการที่จะฝึกพูดอะ่ะโดยที่ไม่มีคนพูดด้วยอะ่ะมันเหมือนไม่ไมได้ฝึกอะ่ะเหมือนถ้าบอกว่ามนาอยากจะฝึกทําอาหารแต่มนาไม่ไม่ทำอาหารมันมันจะฝึกยังไงคะใช่ไหมคืออยากจะฝึกอะไรให้ทําอย่างนั้น คนอาจารย์คนนี้เขาเป็นคนพูดนะเขาบอกว่าไม่ไม่รู้คําศัพท์เยอะหรอก็ท่องศัพท์สิอ่านไม่เข้าใจหรอก็อ่านเยอะๆสิฟังไม่ออกก็ฟังเยอะๆสิแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยพูดไม่เป็นหรอพูดไม่เก่งหรอเอาก็พูดเยอะๆสิมันง่ายแค่นั้นเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็คือมานานก็โชคดีนะที่มีอาจารย์ที่เขาสนับสนุนเรื่องนี้นะแล้วก็ได้มาคุยกันนอกรอบอาทิตย์ละสองชั่วโมงเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะแล้วก็ทักษะต่อมา ฟังพูดอ่านอ่านทักษะอ่านตรงนี้มาไหอ่าไปซื้อหนังสือหนังสือเตรียมสอบ i อเอลนะคะแบบว่าไปไปหลายร้านมากแล้วก็กวาดมันกวาดจะหมดแผงเลยนะคืออะไรที่เป็นหนังสือสอบ i อเอลสซื้อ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 ตอนนั้นหมดเงินไปกับค่าหนังสือเยอะเหมือนกันเพราะว่าเขามีตัวอย่างข้อสอบให้อ่านนะว่าข้อสอบจะอ่านประมาณแนวนี้อะไรเงี้ยมานหก็ก็คือนั่งอ่านหนังสือไปเรื่อย แล้วก็ถ้าเจอหนังสือพิมพ์หรือเจอบทความอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษน่าสนใจมานะก็จะพยายามอ่านนะคะทีนี้ทักษะเขียนอันนี้นี่ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่มานไปเรียนด้วยนะตอนนั้นไปลงเรียนวันเสาร์อาทิตย์ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร,ร์ท่าพระจันทร์นะคะเขามีคอร์สให้อคอร์สละสาชั่วโมงมั้งถ้าจำไม่ผิด หมายถึงว่าวันเสาร์ก็คือโรงเรียนเป็นมนุษย์ที่น่าจำไม่ได้นานเหมือนกันเป็นหลายเดือนแต่ว่าครั้งละสามอาทิตย์สามสามชั่วโมงคือครึ่งวันครึ่งวันเชา้าครึ่งวันบ่ายประมาณนี้มาณาลงวันเสาร์เรียนแกรมมาซึ่งเ,เดี๋ยวย้อนกลับมาเรื่องแกรมมาแล้ววันอาทิตย์ไปเรียนเขียนนะคะซึ่งอาจารย์ก็จะให้หัวข้อบอกว่าให้วันนี้ให้เขียนเรื่องนี้แล้วเราก็เขียนนั่งเขียนเขียนไปแล้วก็ไปส่งเขาแล้วอาจารย์ก็จะอธิบายให้ฟังว่าถ้าอยากจะพูดอย่างนี้เขียนอย่างนี้จะดีกว่า เขียนอย่างนี้คือผิดหรือว่าเข้าใจยากนะอะไรเงี้ยคือจะว่าไปก็เหมือนเหมือนคล้ายๆการพูดนะที่มีอาจารย์ส่วนตัวมาคอยบอกให้ฟีดแบ็กเลยว่าเราทําอย่างนี้ดีหรือไม่ดียังไงแก้ยังไง,งไรตรงนี้มันมันจะดีกว่าถ้ามีคนช่วยประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราเขียนเองแล้วไม่มีใครมาเช็คงานเราอะเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเราเขียนดีหรือไม่ดีใช่ไหมคะทีนี้ย้อนกลับไปวันเสาร์นะไปโรงเรียนกรมมาตอนแรก ก็มีเพื่อนหลายคนนะที่มานาชวนไปเรียนด้วยกันเขาก็บอกว่าแกรมมากก็รู้อยู่แล้วมันมี12เทนสอะมันจะอะไรนักหนาเรียนมาตั้งแต่ประถมจนถึงเนี่ยจะจบปริญญาตรีอยู่แล้วเนี่ยมันก็มีแค่12เทนสคือไม่จําเป็นต้องไปเรียนอันนี้พูดถูกแต่ถูกไม่หมดเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าถึงแม้ว่าเรารู้ว่ามี12เทนสแต่และเทนสมีอะไรบ้างเรื่องสตรัคเจอร์หรือไอตัวการสร้างประโยคตามเทนส์อะโอ้หุมแม่นมากแบบ เป๊ะเวอร์นะแต่ปรากฏว่าใช้ไม่เป็นค่ะไม่รู้ว่าสถานการณ์ไหนจะต้องเอาเทนส์ใสมาใช้นะตรงนี้แหละที่ทำให้มานาไปเรียนซึ่งเดชบ,บุญว่าอาจารย์เนี่ยเขาอาธิบายเรื่องนี้เก่งนะและที่สำคัญคือหนังสือที่อาจารย์เลือกมาสอนนะคะซึ่งตอนนี้มานาไม่มีแล้วนะให้เพื่อนไปเขาเราคนไหนก็ไม่รู้ก็หายไปตั้งหลายปีแล้วไม่ได้ไม่ได้จำจำไม่ได้แล้วหนังสืออะไรแต่จำได้หน้าปกสีน้าเงินนะนะช่วยบอกไม่รู้นั่นแหละก็ อาจารย์เขาก็อธิบายตามหนังสือแล้วหนังสือเขียนดีมากอาธิบายว่าแต่ละเทนส์เนี่ยสามารถใช้ในกรณีไหนได้บ้างสถานการณ์ไหนได้บ้างแล้วสถานการณ์ไหนทําไมใช้เทนส์อื่นแทนได้บางสถานการณ์อันไหนที่ใช้แทนไม่ได้ต้องเป็นอันนี้เท่านั้นถ้าใช้สลับกันความหมายเปลี่ยนคุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นภาพมานะขอ,อยกตัวอย่างอันหนึ่งที่บอกว่า ทำให้มานแบบออมากๆเลยเรื่อง tense ว่าทําไมถึงสําคัญจะต้องใช้ให้ถูกเพราะความหมายมันเปลี่ยนอย่างเช่น present simple ใช่ไหมคะบอกว่า I love you นี่คือบอกว่าฉันรักเธอณนะเวลาที่พูดเนี่ยก็คือรักอยู่แสดงว่าเราอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะแล้วเราบอกรักใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่พูดโดยใช้ past tense นะ past simple tense บอกว่า I loved you ขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าอะไรคะเมื่อก่อนเคยรัก แต่ตอนที่พูดนิ้มไม่รักแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเลิกเนี่ยฉันก็ลังบอกเลิกเธออยู่เนี่ยชัดเลยนะว่าแค่ว่า I love you หรือว่า I loved you มีเธอหลังคำว่า love ขึ้นมานี่คือความสัมพันธ์จบค่ะขนาดนั้นเลยนะทีนี้มาพูดถึงว่าฝึกมา1ปีเสร็จพอเรียนจบตอนนั้นยังมีเวลาอีกประมาณ6-7เดือนก่อนที่จะถึงวันที่ต้องสอบ IELTS ะคะ แล้วค่าสอบก็แพงนะเท่าไหร่ตอนนั้นจ่าย4ี่ห้พันได้มั้งจำไม่ได้แล้วหลายปีมากแล้วก็ถือว่าเป็นเงินที่เยอะนะมาันอาะก็ไม่อยากที่จะไม่ผ่านใช่ไหมก็ใช้เวลาประมาณ6-7เดือนก่อนที่จะไปสอบเนี่ยแบบว่าต้องใช้คําว่าตะบี้ตะบันเลยนะแบบกับเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยมา,ายตื่นประมาณ7จ็ดโมงครงึก็กินข้าวเช้าหรืออะไรอล้างหน้าแปรงฟันพอแปดโมงปุ๊บมาัน,านั่งทาข้อสอบทั้ง ทั้งฝึกพูดฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะแล้วก็หมอะทาอย่างเงี้ยทั้งวันเลยนะจนถึงประมาณหลังเข้าเย็นคือแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ดูหนังดูหนังทุกเรื่องไอ้ทุกวันวันละเรื่องอย่างที่ทบอกนะก็คือฝักฝึกทักษะฟังตอนก่อนนอนพอดูหนังไปถึงประมาณห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอันนี้ก็ค่อยเข้านอนแล้ววนอย่างเงี้ยทุกวันเป็นเวลาหกเจ็ดเดือนทุกวันคือเจ็ดวันในหนึ่งอาทิตย์ไม่พักแบบตะมีตะบันมาก คือมีความรู้สึกว่าถ้าจะเก่งภาษาอังกฤษเนี่ยจะต้องเอาตัวแวดล้อมไปด้วยภาษาอังกฤษนะคะเวลาที่คนหลายคนเลือกที่จะมาเรียนต่างประเทศเนี่ยแล้วแล้วมาเรียนภาษาที่ต่างประเทศก่อนที่จะไปเข้าเรียนตีโทเอกเนี่ยก็มีข้อดีนะตรงที่ว่าเหมือนเขาได้เอาตัวมา,มาแวดล้อมด้วยภาษาอังกฤษอยู่แล้วไงใช่ไหมแต่ถ้าเรียนที่ไทยเนี่ยจะจะตรงนี้ยากหน่อยนะเพราะว่า รอบตัวคือมีแต่ภาษาไทยใช่ไหมคะคือเราเลยต้องบังคับหรือเราต้องสร้างสิ่งแวดล้อมน,นั้นขึ้นมาเองนะเพื่อที่จะเอื้อต่อการฝึกภาษาอังกฤษของเรานะคะแล้วก็ข้อข้อเสียของการมาเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศก็คงจะมีที่ว่าค่าเรียนแพงมากนะมานะไม่อยากจะเสียเงินตรงนั้นก็เลยตั้งใจว่าจะเรียนภาษาอังกฤษที่ไทยแล้วก็สอบ i e l t s ีไทยให้ผ่านก่อนนะคะแล้วค่อยสมัครเรียนิปญาโทท,ที่ต่างประเทศนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของที่ว่าเรียนเรียนภาษาอังกฤษจบแล้วสอบ i l l t s ผ่านแล้วเราก็มาเรียนต่างประเทศเนี่ยปัญหาแรกเลยที่เจอก็คือว่าเราคิดว่าเราสอบผ่านแล้วเราคิดว่าภาษาอังกฤษเราดีผิดค่ะตรงที่ว่าสำเนียงคนหลายชาติก็มีสำเนียงไม่เหมือนกันเรามานาเนี่ยจริงๆสอบ i e l t s ไม่ผ่านนะรอบแรกเพราะอะไรไปตกเรื่องฝังทำไมคะ พราะมาดูแต่หนังฮอลลีวูดค่ะสำเนียงอเมริกันค่ะ IELTS เป็นของประเทศอังกฤษค่ะเขาพูดสำเนียงอังกฤษค่ะมานาฟังไม่ออกนะรอบที่2อ่ะที่ไปสอบก็เลยต้องมาฝึกฟังภาษาอังกฤษเยอะๆฟังข่าว BBC News อะไรพวกนี้นะนั่นแหละแล้วพอจนสอบผ่านมาจนมาถึงประเทศที่มานาไปเนี่ยก็มาเอออีกรอบหนึ่งเพราะว่าเขาก็มีสำเนียงของเขาอีกซึ่งไม่เหมือนกับสำเนียงอังกฤษแล้วก็สำเนียงอเมริกันที่มานาคุ้นเคย มาน่ะต้องใช้เวลาดูข่าวช่วงเย็นนะคะเราก็ดูละครหลังข่าวทุกวันเป็นเวลา 3- 4สเดือนจนกว่าจะเก็ตภาษาเก็ตสำเนียงเขานะยังไม่พอพอไปเริ่มเข้าเรียนอาจารย์ที่มาน่ะต้องดีลด้วยบ่อยๆอ่ะเป็นคนอินเดียะคะ่ะสำเนียงอินเดียแข็งเป๊กฟังไม่รู้เรื่องอีกยักหน้าหนึงหนึ่งแต่จริงๆฟังเข้าใจประมาณ20%เนหนึ่งนะที่เหลือคือแบบสำเนียงเขาแรงมากก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะเข้าใจสิ่งที่เขาพูดนะคะก็ เรื่องของสำเนียงก็สำคัญนี่คือเรื่องของการฟังทีนี้สำเนียงของเราล่ะก็สำคัญเหมือนกันคนไทยก็มีสำเนียงไทยใช่ไหมซึ่งมานาเองทุกวันนี้ก็ยังมีสำเนียงไทยแต่ว่ามนาจ,จะพยายามฝึกให้มันน้อยลงนะคะน้อยลงมากที่สุดเท่าที่จะทําได้เพราะว่าจุดประสงค์ของการพูดก็คือทําให้คนฟังเข้าใจในสิ่งที่เราพูด ในเมื่อสำเนียงเราแข็งแล้วเขาฟังไม่เข้าใจก็แสดงว่าการสื่อสารของเราไม่มีประสิทธิผลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีสำเนียงน้อยลงก็ทําให้คนที่ฟังเราเนี่ยเขาเข้าใจเราได้ง่ายมากขึ้นการสื่อสารเราก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามไปด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มานาก็ต้องฝึกเยอะเหมือนกันใช้เวลาหลายปีนะที่จะค่อยๆลดสำเนียงไทยของตัวเองลงมาโดยเฉพาะเรื่องของการออกเสียงแต่ละคำคือ เวลาที่เราออกเสียงไม่ถูกต้องฝรั่งจะไม่เข้าใจหรือต่อให้เราออกเสียงถูกต้องแต่เราสเตรสพยางในคำนั้นนะ่ะไม่เหมือนเขาเขาก็จะไม่เข้าใจอย่างเช่นคำว่า production คำว่า production เนี่ยเขาสเตรสตรงกลางคือคำ Product พูด progression เนี่ยเบาๆแต่ดักเนี่ยจะดังที่สุด production พอพูดอย่างนี้ปุ๊บฝรั่งเข้าใจคนไทยบอกว่าอะไรคะ production ทุกคำเนี่ยยาวเท่ากันหมดฝรั่งฟังไม่เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นก็คือมีหลายคำมากที่มันอาจจะต้องฝึก tres สให้ให้ถูกต้องนะคะอย่างเช่นคำว่า l a b เนี่ยที่มานาต้องใช้บ่อยเพราะมันาเรียนด้านเคมีใช่ไหมคำ,คำเต็มก็คือ laboratory คำที่พยายที่ tres สคือ b a r laboratory ใช่ไหมแต่ถ้าตอนแรกไม่รู้มันาก็พูด lab bor laboratory ฝรั่งฝรั่งก็จะแบบอะไรเรียบเทียบไปฝกรอบ แแบบบอลาทอรี่กับ Laboratory เห็นไหมว่าต่างกันเยอะมากฝรั่งไม่เข้าใจนะคะแล้วก็อันสุดท้ายอยากจะฝากไว้ก็คือไม่ได้จะว่าครูโดยรวมนะแต่พูดว่าครูบางคนเรียนภาษาอังกฤษมาผิดๆก็เลยมาสอนภาษาอังกฤษแบบผิดๆนะคะสอนผิดที่ว่าโดยเฉพาะนะก็คือเรื่องของการออกเสียงคือไปออกไปโคลาทิตเลยนะอย่างเช่นคำว่า e r r คือข้อผิดพลาดคำสิ่งที่ผิดพลาด error คนครูคนไทยจะออกสอนว่าอ่านว่า error เออกับ air e คนละอ่นานฝรั่งเขาอ่านว่า error คนไทยอ่าน error ไม่ใช่ละนะก็ทำให้ฝรั่งเขาไม่เข้าใจนะคะค่ะก็อยากจะฝากไว้เท่านี้นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องภาษาอังกฤษนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ